สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้เห็นความสามารถนะครับของ Pen Tool นะครับใน Illustrator cc 2019 แล้วนะครับ ว่ามีความสามารถหรือว่ามีความเก่งยังไงนะครับ หรือว่าทำให้เรานะครับวาดรูปได้ง่าย ๆอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาเพิ่มเติมเครื่องมือนะครับอื่นๆนะครับที่มีใน 2019 นี้นะครับ ว่าทำให้เราวาดรูปง่ายอะไรได้บ้างนะครับ เครื่องมือที่อยากแนะนำอันแรกนะครับก็คือเครื่องมือนี้นะครับ Curvature Tool นะครับเป็นลักษณะเหมือนปากกาแต่มีเส้นโค้งติดปลายมาด้วยนะครับ วิธีใช้ทำยังไงนะครับ ก็คลิกเมาส์ลงไปนะครับ จากนั้นคลิกไปที่จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ไปคลิกจุดที่2นะครับ ปล่อยเมาส์นะครับ แล้วก็เลื่อนปากกาออกมานะครับ เราจะเห็นว่ามันจะเกิดเส้นโค้งนะครับ ซึ่งเครื่องมือนี้นะครับเหมาะสำหรับการวาดเส้นโค้งนั่นเองนะครับ แค่คลิกเมาส์นะครับ แล้วก็เลื่อนปากกาไปเรื่อยๆนะครับทำให้เป็นเส้นโค้งอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถที่จะเอาไปวาดรูปนะครับ ให้โค้งสวยๆได้ง่าย ๆเลยนะครับนี่คือเครื่องมือที่ชื่อว่านะครับ Curvature Tool นะครับ เหมาะสำหรับการวาดเส้นโค้งนั่นเองนะครับ เครื่องมืออันที่2นะครับ ชื่อเครื่องมือว่านะครับ Width Tool นะครับ Width Tool มีประโยชน์อย่างไรนะครับสมมติว่านะครับจะใช้เส้นตรงนะครับ ลากเส้นตรงขึ้นมา 1 เส้นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราใช้เครื่องมือนะครับ Width Tool ชี้ไปที่เส้น path นะครับ ชี้ไปที่เส้น path จุดไหนก็ได้นะครับ แล้วให้คลิกเมาส์แช่ไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์ออกไปนะครับ จะเห็นว่านะครับ จะเห็นโครงร่างนะครับที่มีลักษณะขยายเส้นนะครับ ให้กว้างนะครับ ปล่อยเมาส์นะครับ เราก็จะได้รูปทรงนี้มานะครับ แต่ถ้าเราชี้ไปที่เส้น path นะตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วนะครับทำการนะครับ ย่อนะครับย่อเข้ามานะครับ มันก็จะทำให้เส้นบริเวณนั้นนะครับ เรียวแหลมลงแบบนี้นะครับ ตรงไหนที่เราดึงยืดออกไปนะครับ เส้นก็จะบวมใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือเครื่องมือที่ทำให้เส้นแต่ละจุดนั้นนะครับ มีขนาดไม่เท่ากันนั่นเองนะครับสมมติว่าเราชี้ไปที่จุดนี้นะครับ กดเมาส์แช่ไว้นะครับ ขยายขึ้นไปอย่างนี้นะครับเราก็จะได้รูปทรงแบบนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ นี่คือเครื่องมือนะครับ Width Tool นะครับ ทีนี้เครื่องมือต่อไปนะครับ ที่จะทำให้การวาดรูปของเราง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Shape Builder Tool นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเวลาเราจะรวมรูปหรือว่าจะตัดรูปออกจากกันเนี่ย เราก็จะใช้ Pathfinder นะครับ แต่เวอร์ชันนี้นะครับ ใช้เครื่องมือนี้ตัดก็ได้หรือรวมก็ได้นะครับเรามาลองทำกันนะครับ จะลองวาดวงกลมขึ้นมา 1 วงนะครับ แล้วก็ลองวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา 1 รูปนะครับ แล้วก็เอามาซ้อนกันแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ รวมรูปทั้งสองเข้าด้วยกัน นะครับเลือกทั้งสองรูปแล้วมาคลิกที่เครื่องมือ Shape Builder นะครับ พอเราคลิกที่เครื่องมือนี้นะครับเอาเมาส์ไปชี้นะครับ ในรูปร่างนั้นนะครับจะเห็นว่าจะเกิดจุดดำๆขึ้นมานะครับในจุดที่เราชี้อยู่นะครับหมายความว่าเราสามารถที่จะรวมนะครับรูปร่างเข้าด้วยกันหรือตัดทิ้งออกจากกันก็ได้นะครับ ถ้าชี้แล้วเป็นเครื่องหมายบวกแสดงว่ามันจะเป็นการรวมนะครับจะเป็นการรวมรูปร่างเข้าด้วยกันนะครับถ้าแบบนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับกดเมาส์แช่ไว้แล้วก็ลากเข้าไปหากันแบบนี้นะครับลากเส้นไปหากันแล้วก็ปล่อยนะครับมันก็จะรวมนะครับรูปร่าง2รูปนี้เข้าหากันแบบนี้นะครับ แต่นะครับเดี๋ยวจะ Ctrl Z ก่อนนะครับแต่ถ้าเราต้องการตัดสี่เหลี่ยมออกนะครับให้วงกลมเหลือแค่นะครับ2ครึ่งครึ่งบนครึ่งล่างแบบนี้ทำไงก็ชี้เหมือนเดิมแต่กด Alternate นะครับกด Alt ที่แป้นพิมพ์แช่ไว้นะครับแล้วก็ลากไปอย่างเงี้ยแล้วปล่อยแค่นี้เองนะครับมันก็จะลบตรงนี้ทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาใช้คำสั่ง Pathfinder เหมือนแต่ก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วแต่ละชิ้นก็จะเป็นอิสระต่อกันนะครับเราสามารถที่จะ ลงสีคนละสีได้เลยอย่างนี้นะครับ นี่คือเครื่องมือนะครับที่มาใหม่นะครับของ CC ขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็น 2017 18 19 ก็จะใช้เครื่องมือนี้ได้นะครับ หรือนะครับการวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ เราจะเห็นนะครับเราจะเห็น วงกลมนะครับวงกลมแบบนี้ขึ้นปรากฏขึ้นตามมุมนะครับเครื่องมือนี้จะสะดวกมากก็คือทำให้เราดัดเป็นมุมโค้งได้นะครับโดยการคลิกไปที่วงกลมตรงนี้แล้วก็ดึงเข้ามาอย่างนี้ครับดึงตรงนี้เข้ามาอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้มุมทั้ง4เนี่ยนะครับ มุมทั้ง4นี้เป็นมุมโค้งได้เลยนะครับ หรือเราต้องการให้มุมใดมุมหนึ่งนะครับที่โค้งนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับเราก็ใช้เครื่องมือ Direct Selection Tool นะครับ เลือกไปที่มุมนั้นก่อนนะครับก็จะเกิดเฉพาะวงนั้นนะครับวงเฉพาะมุมนั้นแล้วเราก็ดึงลากเข้ามานะครับ มุมนี้ก็จะโค้งเฉพาะจุดที่เราดึงเข้ามานะครับหรือเราต้องการดึงตรงนี้ก็เลือกก่อนนะครับกดเมาส์แช่ไว้แล้วก็เลือกมุมนี้ มันก็จะเกิดวงกลมเฉพาะมุมนี้นะครับแล้วก็กดเมาส์แช่ไว้ก็ลากเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้เราได้รูปทรงตามที่เราต้องการได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับที่เป็นเครื่องมือเพิ่มเข้ามาหรือว่ามีความสามารถนะครับทำให้เราสร้างรูปวาดรูปได้ง่ายๆนะครับใน Illustrator 2019 นะครับยังไงก็ลองหาโปรแกรมนี้มาใช้แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ในการวาดรูปกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ